สวัสดีครับผมอยู่ผม Numusic นะครับวันนี้ก็จะมา รีวิวเจ้าไมค์ Shure นะครับผมนะเป็นของก๊อปมาอีกแล้วนะครับผมนะฮะมาดูว่าของก๊อปมันดูยังไงนะครับผมนะฮะก็ตัวนี้รุ่นใหม่นะครับผมนะสายนะครับเริ่มมาเหมือนเป๊ะเลยนะฮะก่อนหน้านั้นเพราะว่าก่อนหน้านั้นนะครับมันจะ ยาวกว่านี้นะครับแต่รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับเป็น <laughs> บอกเลยโอ้โหมาเยอะมากเลยนะครับผมนะเหมือนเป๊ะนะครับผมนะฮะ นี่ครับแต่หัวมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ผมเปลี่ยนหัวมาใส่ซื้อหัวใหม่ใส่ตัวนี้นะครับผมนะ ก็เสียงก็จะดีดีขึ้นหน่อยนะฮะดีขึ้นเยอะเลยนะครับผมนะ อ่ะทีนี้มาลองฟังเสียงดูนะครับผมนะอันนี้เป็นเสียงจากมือถือนะครับผมนะลองฟังดูครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่ผม Numusic นะครับผมนะฮะ วันนี้เราก็จะมา พูดคุยเรื่อง ไมค์ Shure นะครับผมนะ SM เจ็ด บี นะครับผมนะ ตัวนี้เป็นของก๊อปนะครับ ของก๊อปนะครับ แต่เปลี่ยนหัวมาใหม่นะครับ ก็ เสียง ถือว่า <laughs> ลองฟังดูแล้วกัน ถือว่าโอเคนะ โอเคนะสำหรับผมนะ ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับผมนะฮะ อ่า สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า แต่อย่างผมเนี่ยผมเคยเล่นของแท้มา ผมเล่นของแท้อยู่นะครับ เพราะว่าอยู่ในห้องอัดแล้วก็มีของแท้นะครับผมนะ มีของแท้นะครับ เสียงของแท้กับของก๊อปเนี่ยมันจะต่างกันนะครับผมนะ ถ้าเราเอาหูฟังนะครับที่เป็นหูฟัง ในสตูดิโอนะครับนะฮะมาวัดกันจริงๆนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันชัดเจนนะครับผมนะ แต่ถ้าฟังจากมือถือนะครับผมนะก็แทบจะ เนียนๆเลยนะครับ เนียนๆเนียนๆเลยนะครับผมนะ แต่ถ้าฟังจาก หูฟังสตูดิโอนะครับผมหรือไม่ก็เป็นลำโพงที่ได้มาตรฐานนะครับ ย่าน low นะครับผมนะย่าน low ของของแท้นะครับ มันจะละมุนแล้วก็ ฟังดูฟังแล้วดูลื่นกว่านะครับผมนะฮะก็อันนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับผมนะก็ลองดูนะครับผมนะฮะของแท้ของก๊อปนะครับผมนะดูไม่ยากนะครับ แต่ตอนนี้เริ่มดูยากแล้วนะ เพราะว่าของแท้เนี่ยไอ้ของก๊อปเนี่ยนะครับนะฮะสายมันเริ่มมาเหมือนแท้แล้วนะครับ แล้วก็ด้านหลัง เหมือนเป๊ะเลยนะครับผมนะฮะ แล้วก็ แต่ก่อนเนี่ยถ้าเป็นของก๊อปเนี่ยเวลาเราดึงสายเนี่ยเสียบเนี่ยเสียบยาก แต่นี่คือเสียบง่ายมากนะครับ เข้าง่ายเหมือนของแท้ทุกอย่างนะครับ แต่ท้ายสุดแล้วนะครับผมนะ เปิดดูข้างในนะครับ มันจะแตกต่างกันชัดเจนมากนะครับ ถ้าของแท้เนี่ยมันจะเป็นถ้าจำไม่ผิดจะเป็นสีทองนะครับผมนะฮะ ถ้าของก๊อปนี่จะเป็นสีเงินนะครับ บางตัวก็เป็นสีทองนะครับผมนะ ก็ไปดูไส้ในอีกทีนึงนะครับผมนะ ก็ ก็ถ้ามีอะไรสงสัยนะครับผมนะ ก็ทักมาถามได้นะครับเผื่อเผื่อเผื่อช่วยดูให้นะครับผมนะ แต่อันนี้ของของก๊อปนะของก๊อป <laughs> โอเค ก็สำหรับวันนี้ขอบพระคุณด้วยครับ